โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ chokun channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม zone four กันอีกแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เราได้ทำการ ย่อยนะครับในส่วนของของ cash นะครับที่เอาของ cash high มาโยกตู้นะครับมันก็ได้ของ unique มาบางส่วนเนาะซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาของ unique นะครับที่ได้มาเนี่ยเอาไปขึ้น rare นะครับผมก็ มีงบอยู่สิบสองชิ้น อ่าสำหรับงบที่จะใช้ในคลิปนี้เนาะการไอยกตู้ของ unique เนี่ยรู้สึกจะ ห้าแสนหรือเปล่า อ่าห้าแสนนะครับสิบสองชิ้นเนี่ยก็ตีไป หก เอ็ม ตอนนี้ M แล้วประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนาะอันนี้เนี่ยเฉพาะค่าโยกตู้อย่างเดียวนะครับไม่ได้รวมของ cash แต่ว่าของ cash ตอนนี้มันราคาค่อนข้างถูกนะครับเพราะว่า สว่านเขาปรับ rate ขึ้นมาเนาะก็ได้ของ cash ห้าของ unique อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมันก็เลยแบบไม่ได้แพงมากเนาะ ตีรวมๆเนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะ ลงทุนประมาณห้าร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลงทุนไปประมาณห้าร้อยบาทเนี่ยเราจะได้ของ rare กลับมาสักชิ้นหนึ่งไหมนะครับผมก็อย่าไปคาดหวังนะครับถ้าเกิดเราไม่คาดหวังเนี่ยก็จะไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ได้คำนวณต้นทุนเนี่ยเราก็จะไม่ขาดทุนเนาะ โอเคก็สูตรผมก็จะเหมือนเดิมเลยนะคือผมจะไม่หยอดไอ เหรียญเดโคชิปตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันจะติดอะยังไงมันก็ติดอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องหยอดมันก็ติดเนาะ โอเคไปก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเออก่อนอื่นมีแคสไอ้มีของให้อันนี้สองอันเดี๋ยวกด กดทิ้งไปก่อน อ่ะโอเคกดทิ้งไป มีสองอันเหลือ อ่าโอเค ได้หมีเขียวมาเดี๋ยวเอาหมีเขียวไปสังเวยก่อน ไป โอเคมงกุฎ ไปไปไป อ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลย หมวกหมี ไปทีละห้าแสนนะทุกคน บอกเลยว่าหมดเยอะอ่ะ เออ คือแบบเป็นการละลายเอ็มได้แบบ สุดยอดอ่ะ ชิ้นที่สอง ยังไม่มานะทุกคนโอเคไป ชิ้นที่สาม คือผมไม่รู้นะว่าเรทมัน ออกยากหรือออกง่ายนะแต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราของ ของไฮมาขึ้น unique มันก็ไม่ได้ยากมากนะ โอ้โห ค่อนข้างแรงเรทค่อนข้างโหดเลย อืมไปกดต่อเรื่อยๆ โอ้โห เดี๋ยวลองเอาไอ้นี่มาแลกก่อน นี่ แลกมา หรือว่าของแรนี่มันต้องกดเหรียญเดโคอะอันนี้ผมไม่รู้อะ โอเค ได้ไส้กรอกมา ได้ไก่มา โอเค เออ มาอยู่อะได้เป็นผีม่วงนะแต่ว่า ผีม่วงราคามัน ค่อนข้าง drop แล้วอะเพราะมันเป็นของที่มาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วอะแต่ก็ยังดีนะที่คลิปนี้ยังมี ของแล้วออก นะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อเลย ไปต่อ เอ็ม ลดไวมากนะครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ เอาแค่ เอ็ม หมดนะ เดี๋ยวเรากดต่อ โหแตกว่ะ เดี๋ยวไปแลกกันนั้นก่อน ไป เดี๋ยวอยู่สอง เอ็ม ละ ตอนนี้ผมเหลือของอยู่สามชิ้นนะ สี่ชิ้นน่ะถ้ารวมมันเนี่ย ปึ๊บ แตก มาสามชิ้นสุดท้าย ไป เอ็ม ผมไม่พอแล้ววะ ไป ตาท้ายละตาท้ายละได้ชิ้นท้ายละ เอาเป็นไก่ไปแล้วกัน ไป เรียบร้อย ก็คลิปนี้ได้มาชิ้นเดียวนะครับได้เป็นผีม่วงนะ ก็ เอ่อราคาไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่ละแต่ น่าจะไม่แพงอ่ะเพราะว่ามันมานานแล้วอ่ะแล้วก็มันมีของที่ดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะละแต่มันก็ยังขายได้อยู่นะก็ อ่าสำหรับคลิปนี้น่าจะขาดทุนนะครับผมลงทุนไปประมาณสี่ห้าร้อยนะเงิน M เกลี้ยงเลย นะครับตอนแรกมีประมาณ สิบ เอ็ม อ่ะเกลี้ยงเลย นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปลอง อ่าผสมนะครับลองเอาพวกของแคสไฮเนี่ยไปทดลองระบบผสมดูว่าเรทการออกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ